สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมก๊อตสราวุธและ StreamWash ประเทศไทยนะครับวันนี้ผมมาที่นี่เลยครับผมร้านตำแซบ345นะครับวันนี้เราจะมาดูนะครับเรียกว่าผู้ใช้งานจากเครื่องล้างจานของ StreamWash Self Service ของเรานะครับว่ารู้สึกอย่างไรมีความประทับใจหรือไม่อย่างไรตามผมก๊อตสราวุธและทีมงาน StreamWash มาเลยนะครับตามมาเลยครับ ครับผมนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสมาที่ร้านร้านหนึ่งที่เรียกว่าสุดยอดมากๆนะครับสวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาขอคุยกับเชฟเลยนะครับรบกวนเชฟแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับชื่อเชฟเคครับผมจากร้านตำแซ่บ345นะครับ
เป็นไงบ้างครับเชฟเครื่องของ StreamWash รุ่นนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับเช็คก็ใช้งานง่ายครับผม ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับ เนี่ยแค่เอาจานใส่ไปในซิงค์นะฮะ แล้วก็ นี่นะฮะปิดตู้นะฮะ ก็จะใช้เวลานาทีเดียวนะครับ
เพียง1 นาทีเท่านั้นโอ้โหสุดยอดเลย
1 นาทีครับผมก็สะอาดเลย
ครับผมนะฮะ
ครับผม
แล้วเรียกว่าการใช้งานนี่สะดวกสบายใช่ไหมครับเชฟครับผมแล้วเป็นไงฮะช่วงสถานการณ์โควิดช่วงนี้
ครับผม โควิดก็ ไม่ค่อยมีลูกน้องมาช่วยฮะก็ขาดคนนิดนึงผมก็เลยต้องมาลงมือเองครับผม
แล้วทำได้สบายเลย
ครับ สบายเลยครับผม
โอ้นะฮะเรียกว่า เพียง1 นาทีแล้วเป็นไงฮะเรื่องความสะอาดของเนื้อจานต่างๆครับผมนะฮะ
ครับผม อ๋อสะอาดมากครับผม สะอาดด้วยความร้อนครับผม
อืม
อย่างบริการหลังการขายก็โอเคครับ ก็ทางบริษัทเขาก็มาดูแลเรื่องน้ำยาเรื่องอะไรอย่างนี้ตลอดครับผม ครับ
ในกรณีมีปัญหาก็สามารถโทรศัพท์
คอยเช็ค โทรติดต่อได้เลย
โทรติดต่อได้เลย
ครับผม
อ๋อช่างก็จะมาดูแลอย่างนั้นเหรอครับ
ครับ เร็วมากครับผม
อ๋อรวดเร็วเนาะโอ้โหยังไงต้องขอบคุณเชฟมากๆเลยทีเดียวนะครับครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ1
ครับ
นาทีก็สะอาดได้
สะอาดครับผม
ครับผมขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ต้องเช็ดเลย
ครับ ครับผมเรียกว่าได้รับการการันตีจากเชฟเองเลยด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความสะอาดท่านไม่ต้องกังวลใช่ไหมครับเชฟ
ครับผม แล้วก็ทุ่นแรงทุ่นประหยัดคนงานไปด้วย
สุดยอด ครับผมนะฮะครับก็วันนี้ขอบพระคุณเชฟมากๆเลยทีเดียวนะครับที่วันนี้มาสาธิตให้เราด้วยรวมถึงมาเรียกว่าเล่านะฮะจากความในใจจากเชฟเลยนะฮะอย่างนี้ต้องขอขอบคุณเชฟมากๆทีเดียวขอบพระคุณนะครับ
ครับผม
ครับผมเอาละครับผมเดี๋ยวลองดูนะครับว่า StreamWash ประเทศไทยนะครับเราจะมีอะไรที่น่าสนใจมานำเสนอต่อไปวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ